ข้อ 26 นะคะ ฐาน 8 บวกฐาน 8 เท่ากับค่าของฐาน 8 นะคะ ข้อนี้ก็คือเราจะทำง่ายๆนะคะ เราจะนำ2ตัวนี้มาบวกกันก่อนนะคะ แล้วก็มาเรียงเลขกันเลย จะได้ 7 7 5 5 5 ฐาน 8 บวก 7 5 3 2 นะคะ ฐาน 8 5 บวก 7 จะได้ 12 นะคะ 12 ลบ 8 จะได้ 4 ทด 1 5 บวก 5 เป็น 10 นะคะ 10 ลบ 8 เหลือ 3 บวกกับตัวทดก็เป็น 11 ก็จะเหลือ 3 นะคะ แล้วก็บวกกันไปจนครบทุกตัวเลยนะคะ 1 6 2 จะได้ 0 1 1 ตัวนี้ก็จะยกลงมาเลยนะคะ ดังนั้นคำตอบของข้อ 26 นะคะ ก็คือ 1 0 2 1 3 4 ฐาน 8 นะคะ